หวานขา
คุณหวานอายุเท่าไหร่คะ
ค่ะ สามสิบสามค่ะ
จ้าหวานวันนี้มีอะไรเอ่ย
ก็คืออยากจะมาเล่าประสบการณ์ชีวิตรักที่เพิ่งจบไป หนูอะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน
อืม
เขาก็มาอยู่ที่บ้านหนู
อืม
อยู่กับพ่อแม่อยู่กับพี่สาวอะไรเงี้ย อยู่ด้วยกันมาห้าปี
อืมค่ะ
อืม
แล้วอยู่ๆวันหนึ่งหนูเริ่มรู้สึกระแคะระคายว่าแฟนเรามันแปลกๆไปอ่ะมันมัน
อ่า
อืม
รู้สึกได้
อืม
แต่ตอนนั้นเราก็ยังแบบเออเชื่อใจอ่ะไว้ใจ แล้วก็เข้าไปดูเฟซดูอะไร ก็ไม่มีอะไรผิดปกติ
อืม
ค่ะ
จนวันหนึ่งเราหยิบโทรศัพท์เขาขึ้นมาแล้วเข้าไปดูในไลน์ขอลองเช็คหน่อย
อืม
ไปเจอแชทแชทหนึ่งที่ถูกซ่อนไว้ ซึ่งคนเนี้ยเคยมีประเด็นมาก่อนหน้านี้ ตัวเขาเองอ่ะเป็นคนเอามาให้เราอ่าน ว่าเขาคุยกับเราแปลกๆไหม
อืม
เราอ่านเราก็พูดตรงๆว่าเฮ้ยเราไม่สบายใจนะ ถ้าจะคุยกันแบบนี้ แบบคุยเหมือนหยอกล้อเชิงหยอดหยอดกันนิดๆหน่อยๆ
อาย
คือเขาไปเจอกันเพราะเรื่องงาน
อ่า
อืม
อ่า แล้วเขาก็บอกว่าไม่มีอะไรผู้หญิงคนนี้เขาก็มีลูกมีสามีแล้ว
อืม
ไม่มีอะไรที่เขาขอไลน์ไปเพื่อจะแบบไว้คุยงาน
อ๋อ
อ่าเราก็บอกโอเค ถ้าคุยเรื่องงานก็คุยเรื่องงาน แต่คือคุยแบบเนี้ยเราไม่โอเค
อืม อ่า
หลังจากนั้นก็ทิ้งช่วงไป อีกสักพักนึงเนี่ยแหละค่ะที่หนูจับได้
ค่ะ
อืม
พอหนูเห็นแชทปุ๊บหนูก็ถามเขาว่าคืออะไร อธิบายคือเราต้องการคำตอบว่าที่เขาทำที่เขาซ่อนเนี่ย คืออะไร
แล้วไอ้ที่ไฮไว้ข้อความมันเป็นยังไงบ้าง
คุย
เหมือนเดิม
เล่นหยอดกันไปหยอดกันมาประมาณนั้น
คือข้อความลักษณะเดิมถูกไหม
ขอ ขอ ขอขอประโยคหยอดได้ไหมแบบอะไรที่มันที่
เออเออไอ้คำ
อุ้ยหนู
มัน
ว่าที่เราไม่สบายใจอ่ะ
หนู
ที่มันเกินเพื่อนอ่ะมันประมาณไหน
เออ
อ๋อเขาคุยกันเรียกแทนตัวเองว่าเรากับเธอ
อืม
อืมมันก็มากกว่างานนิดนึงอะเรากับเธออะ
เราอ่ะเธอ
ถ้าคุยงานมันก็ไม่คุยกันมันจะไม่เรากับเธอ
ใช่ แล้วเสร็จแล้วพอเจอปุ๊บหนูถามเขาว่าคืออะไรต้องการ
อืม อืม
ต้องการคำอธิบาย
อืม
อืมอืม
เขาก็สารภาพมาเลยว่า
ว่า
อืม แอบคุยกันมาสักพักหนึ่งแล้ว
อ่ามอบตัวอ่ามอบตัวก็จบ
อ๋ออันนั้นก็คือมอบตัวไปแล้วอืม
ก็ชัวร์อ่ะ
อืม
อ่า พอเขาพูดคำนี้มา หนูนี่ทรุดเลยอะร้องไห้ เสียใจ
อืม อืม
เพราะเราไม่คิดว่าเราจะเจออย่างนี้ เราไว้ใจเขาอะ
อืม
เราไม่เคยโทรตาม เต็มที่คือเราโทรแค่ช่วงพักหรือช่วงที่แบบเขาจะเลิกงานเร็วนิดนึง
อืม
เราก็จะโทรว่าอ่าถึงบ้านหรือยัง กลับบ้านหรือยัง กินข้าวหรือยัง
อืม
แค่นั้นแล้วเราก็วางกลับบ้านมาตอนเย็นเราก็เจอกัน
อืม
ก็คือปกติ เราก็เลยพูดไปตรงๆว่า ตัดได้ไหม เลิกได้ไหมผู้หญิงคนนี้
เขาตอบว่า
ไม่ได้ ตัดไม่ได้
อืม
ช่วงนั้นมันเป็นจังหวะที่แบบโควิดระบาดเยอะๆ
ค่ะ
อืม
มันมีเรื่องทำให้หนูกับเขาจะต้องหยุดงานเพื่อที่จะกักตัวด้วยกัน
อืม
วันที่เกิดเหตุอะ เราเห็นแล้วแหละว่าเขาแบบเครียดกังวลอะ แล้วพอหกโมงเช้ามีเบอร์แปลกๆโทรมาที่เครื่องเขา
อืม
เขากดรับ
อืม
ผู้หญิงคนนั้นโทรมา
อืม
ถามว่าเคลียร์กันหรือยังคุยกันหรือยังทำไมวันนี้ไม่ไปทำงาน หนูก็อยู่ตรงนั้นนะพี่อยู่ข้างๆเขาเลย
เสียงมันลอดออกมาเหรอ
ใช่
อืม
เขาก็คุยกันเขาก็บอกไม่ไม่ได้ไปทำงานเขาก็เอออธิบายว่าทำไมเขาถึงไม่ได้ไปทำงานทำไมต้องหยุดงาน
อืม
แล้วเขาก็วางสายไป แล้วหลังจากนั้นก็คือเขาก็คุยไลน์กันพิมพ์คุยกัน หนูก็ไม่รู้ว่าเขาไปแบบมีเรื่องเงินเกี่ยวข้องอะไรกัน ผู้หญิงคนนั้นโอนเงินคืนกลับมาเขาบอกว่าเขาขอคืนทุกอย่างทั้งเงินทั้งของให้ช่วยไปเอากลับคืน ก็รู้ว่าเขาอะเพิ่งจะเจ็บเพิ่งจะแบบเหมือนชีวิตครอบครัวเขาก็เพิ่งจะแบบผ่านเรื่องแย่ๆมาทำไมต้องเข้ามาหลอกต้องเข้ามาทำให้เขาเสียใจแบบนี้
อัน
ใคร
เขา
อันนี้ใคร
ใคร
คิด
ใครใคร
คือหมายถึงว่าตัวผู้หญิงบอกแฟนหนูใช่ไหมว่ามาหลอกเขา
ผู้หญิง ผู้หญิงคนนั้น ใช่
แล้วโอนเงินคืนนี่ก็คือผู้หญิงเหมือนกัน
ใช่ ใช่
ผู้หญิงโอนเงินคืนไปนั่นแปลว่าแฟนหนูไปหลอกผู้หญิงว่า
แสดง
ว่าไม่มีหนูอยู่อย่างเงี้ยเหรอ
ว่าไม่
ในในความหมายแบบนั้นป่ะที่เขาพูดออกมา
เขา หนู อันเนี้ยหนูไม่เข้าใจนะว่าเขาไปบอกอะไรกันยังไงกัน คือผู้หญิงอะรู้ว่ามีหนู
รู้
เพราะว่าผู้หญิงถามว่าเคลียร์กันหรือยังนี้พี่งงนิดนึงเพราะผู้หญิงคนโทรมาถาม่แฟนหนูว่าเคลียร์กันหรือยังแสดงว่า
ใช
อาจจะบอกว่าเคลียร์แล้ว
เขาเขาก็ต้องรู้สิ
อ่ะเพิ่มมุดผู้ชายบอกว่ากำลังจะเลิกกัน
เขารู้
เออก็
อันนี้หนูไม่รู้ว่าผู้ชายอะไปพูดกับผู้หญิงว่ายังไง
อ่ะแล้วยังไง
แต่ล่าสุดผู้หญิงคือ ใครที่พูดว่าประโยคมาหลอกกันทำไมอ่ะ ผู้หญิงพูด
ผู้หญิงคนนั้น
ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิง
ก็แปลว่าผู้หญิงคนนั้นเหมือนจะบอกเลิกแฟน
ผู้หญิงคนนั้น
อืม
เรา
อืม
ใช่
แล้วมันยังไง
แล้ว
คือจริงจริงๆอ่ะหนูอะมีโอกาสได้คุยกับผู้หญิงคนนั้นด้วยนะ
อ่า
อืม
เขาไม่ต้องการที่จะแย่ง
อืม
ครั้งแรกเลยเขาบอกเดี๋ยวเขาจะเป็นคนบล็อกทุกอย่างทุกช่องทางการติดต่อ
อ่า
จะไม่คุยไม่ติดต่อเลยทุกอย่างจะจบเขาจะเป็นคนไปเอง
อ่ะอ่า มาเหมือนเป็น feel เหยื่ออ่า
อ่าเป็นแบบเป็นผู้ถูกกระทำเลยเขาเป็นผู้
ผู้ถูกกระทำ
อืม
อ่า
อืม
อืม
เราก็อาใจชื้น
อืม
ตัดภาพกลับมาที่แฟนเรา
อืม
ร้องไห้เสียใจ
ที่เขาจะไปอะเหรอ
โพสต์ ใช่
เพราะนางเพราะนางบอกเองนะไงว่านางเลิกไม่ได้นางไม่
อ๋อ
อืมนางรัก
เลิกไง
อ๋อ
คนนั้นไง
อ๋อเหรออะไรอววรณ์ด้วยเหรอ
เออนางไม่เลิกไง
อืม
ใช่โอ้ยร้องไห้เสียใจ
ค่ะ
งู้นงี้งั้นเสร็จพอ
ร้องไห้ต่อหน้าเราเลยเหรอ
ใช่
โอ้
โพสต์โพสต์เพ้ลงโพสต์แบบโพสต์เพลงเศร้า
โอ ย
โพสต์เพลงด้วยเหรอ
เสียใจมากใช
เฮ้ย่เขาโหดเหมือนกันนะเนี่ย
ตอนตอนที่ตอนที่เขาร้องไห้ต่อหน้าเราอะเราถามไหมว่า
เออหวานถามมัน
มึงเป็นอะไร
อืม
เราได้มีถามไหม
ถามหนูถามมันเสียใจขนาดนั้นเลยเหรอทั้งๆที่คุณเพิ่งจะคุยกันได้ไม่ถึงเดือนอ่ะ
เออเออแล้วแล้วแล้ว
อืมแล้วเขาว่าไง
แล้วเขาตอบยังไง
เขาไม่ตอบเขาร้องไห้อย่างเดียวเลย
อีผู้ชายคนนี้นี่
แล้วตัวคุณหวานนะ
ยังพี่อ่า
ยัง
ยังยัง
<laughs> ยังอีก
ไม่มันมี
ยังอีก
เหรอ
มันมีพีคกว่านี้พอ
โอ้
เออ
หลังจากนั้นพอถึงเวลาที่ทุกคนต้องแยกย้ายกันไปทำงาน
เอาไว้ไป
ค่ะ
อืม
ผู้หญิงปลดบล็อกจ้ะ แอบคุยกันเหมือนเดิม
อืม อ่าสถานการณ์เหมือนจะคลี่คลายพออะไรเริ่มสงบ
อีนี่มันร้ายนะคะ อืม
ไม่
กลับมาปลดบล็อก
และคุยกันเหมือนเดิม หนักกว่านั้น
อ่า
คือ
อืม
นอนอยู่กับหนู พิมพ์ไลน์ไม่ว่าวิดีโอคอลค้างสายทั้งคืนค่ะ
อ้าวแล้ววิดีโอคอลแล้วเราไม่เห็นเหรอ
อ่า <laughs>
เห็นแต่เขาก็ไม่ได้สนใจหนูไง
อ้าวไม่แล้วหนูไม่พูดอะไรออกไปเหรอ
พอหนู
เออแล้วหนู
อันนี้ฉันนอนอยู่ข้างๆนี่คืออะไรอ่ะ
โอ้ พี่ทุกคำพูดทั้งดีและไม่ดีทั้งด่าทุกอย่าง แต่เขาก็ยังทำกัน
อ้าว
โหโหดเหมือนกันนะโหดมากแล้วนะ
ก็วิดีโอคอลก็ไม่เป็นไรพอหนู
ก็เปิดค้างไว้เหมือนนอนหลับไปด้วยกันเหมือนวัยรุ่นสิบแปดจีบกันเงี้ยเหรอ
ใช่
เนอะ
คือแทนที่จะเกรงใช่
พูดหวานๆใส่กันเลยเหรอ
มีจ้งมีจุ๊บมีบอ
โอ้
ไม่
กรัก
โอ้ไม่
คุณหวานไม่สามารถหยิบโทรศัพท์แล้วปิดมันได้หรือบอกให้ยุติการกระทำนั้นได้เหรอเราเป็นแฟนอ่ะ
เขาไม่หยุดเขาไม่วาง ถ้าหนูพูดปุ๊บเขาจะมีอารมณ์โมโหโวยวาย
อ้าว
ใส่หนูทันที
แล้วหนูยอมทำไมอ่ะ
แล้วแล้วบ้านหนูด้วยเนาะ
เออบ้านหนูนะ
คือ
พ่อแม่หนูรู้ปะเนี่ย
คือ ตอนแรกไม่มีใครรู้เลย
อ๋อ
มีแค่หนูหนูหนูเก็บไว้คนเดียวเพราะหนูยอมรับว่าตอนนั้นคือหนูรักเขาหนูยอมอาทน
โอเคเออ โอเค เออ เออเออ
อือฮะ
ไอ้พี่ว่าวิดีโอคอลค้างสายอันเนี้ยคือพีคใช่ไหมมันมีพีคกว่านั้น
อืม
ใช่
แทนที่ว่าเขาแบบหนูรู้เรื่องแล้วเขาจะแบบเฮ้ยเกรงใจเราอย่างงู้นไม่จ้ะ โทรศัพท์นี่คือคุยแชทกันตลอดไม่คุยแชทก็โทรไม่โทรก็ call ขับรถมาทำงานก็ต้องวิดีโอคอลกันจะกลับบ้านก็กินข้าวก็ต้องวิดีโอคอลคุยกัน ทั้งที่หนูก็เป็นแฟนนะแล้วมาขอร้องขอร้องว่าให้อยู่กันแบบสามคน
อืม
เป็นครอบครัวเขาทั้งสอง
ผู้ชายพูดใช่ไหม อืมผู้ขอโทษนะคะผู้หญิงมีลูกแล้วผู้หญิงมีสามีไหมคะ
มีค่ะแต่เหมือนหนูไม่รู้นะว่าตอนนั้นอ่ะเขาเลิกกันหรือยังแต่มารู้ทีหลังว่าเขาเขาเลิกกัน
อืม
อ๋อ
เออน่าจะเลิกแหละไม่งั้นไม่กล้าล้านขนาดเนี้ยเออ
ไม่งั้นมาขนาดนี้เนอะไม่เออไม่กล้าลากลากคนมาขนาดนี้
ร่านก็คือร่าน
อ๋อ กลัว
มันเป็นอย่างอื่นไม่ได้แย่งผัวคนอื่นก็คือร่าน
อ๋อกลัวเพื่อนโดนฟ้อง โอเคโอเคอ่ะไปไปให้สุดไป
อันนี้มันเป็น trailer ซีรีส์เรื่องอะไรหรือเปล่า
ไปให้สุดไปแหมกูก็ช่วยแก้ไอ้นี่
อ่าไอ้ที่ไอ้ที่ พีคพีคพีคเลยนะคะพี่ ขอไปหาผู้หญิงคนนั้นอาทิตย์ละสองวัน
อืม มาละ
เดี๋ยวนะอันเนี้ยตอนเนี้ยพี่อยากรู้ว่าหวานคือจะระบายให้พวกพี่ฟังหรือยังไงนะ
ไป
เออแล้วแล้วยังไงเนี่ยมันยังไงมันสถานการณ์มัน
หมายถึงว่า มันเหมือนแบบเออคือเล่ามาแต่ละเรื่องหนูทนได้ยังไงพี่ก็ไม่
ใช่
เออ
เข้าใจ
อืม
อีกนิดพี่จะด่าหวานแล้วนะ
คือตอน
เออทำไมเรายังไงต่อคะหวานต้องการอะไรเอ่ย
ยังทนอยู่ได้ไงเออแล้วไง
อ่าหลังจากนั้นขอไปหาอาทิตย์ละสองวันไปคือแบบไปเปิดโรงแรมกันมีอะไรกัน
เออ
แล้วเราให้ไหม
ใช่
ยอมเพราะหนูรักตอนนั้น
อีหวานมึงอะมึงนั่นแหละค่ะ
หนักกว่านั้นอีก ไม่มีเงินค่าโรงแรมโทรมาให้หนูโอน
เฮ้ยโอ้โห
หวานสาบานว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง
เรื่องจริงค่ะ
แล้วนี่เลิกมาได้เท่าไหร่ละ
เอา
ไม่ถึงเดือนค่ะ
ยังไม่ถึงเดือนชีวิตเป็นไงบ้าง
อย่าบอกนะถ้าเขามาง้อแล้วจะกลับไป
มีสิทธิ์อ่าชีวิตชี
ไม่ไม่ค่ะเขาไปทางนั้นหมดเลยเขายอมที่จะเลิกกับหนู
อ่า อ่า
จนวินาทีสุดท้ายที่หนูไม่ไหว
คือ
หนูบอกที่บ้านบอกพ่อบอกแม่บอกทุกคนว่า
อ่าโอ้เรียบร้อย
ไม่ไหวแล้ว
อืม
แล้วก่อนหน้านั้นที่จะเลิกคือเขาไม่สนใจหนูเลยนะโทรศัพท์แตะไม่ได้เปลี่ยนรหัสลบลายนิ้วมือนู่นนี่นั่นแอปพลิเคชันทุกอย่างเราเข้าไปดูไม่ได้
เขาทำได้ทุกอย่างแหละค่ะหวานเพราะเขาทำมากับหนูหนูก็ทนเขาได้มาขนาดนั้นน่ะตอนนั้นน่ะ
อืม ใช่ทำใช่ใช่ไม่พี่ตอนนี้เล่าอะไรมาพี่ไม่แปลกใจละ
ถึง
ใช่อ่ะอ่ะโอเคคำถามของหวานวันนี้คืออะไรคะ
ใช่ใช่
คือหนูกับเขายังทำงานที่เดียวกันยังต้องเจอหน้ากันหนูอยากขอที่แบบว่าเวลาเจอเขาอะทำยังไงให้มันแบบไม่มีปัญหาหรือแบบเป็นปกติที่สุด
แล้วทุกวันนี้เวลาเจอทำไง
ทุกวันนี้มันตบกันเหรอหรือไง
ไม่เขาเขาก็ทำเฉยนะเขาก็เฉยหนูก็เฉยแต่แบบ
แล้วก็เฉยกันแหละก็ต่างคนต่างเฉยนั่นแหละได้แค่
เออมันก็ต้องถูกแล้วนะมันก็ถูก
แล้วหนูจะ
นั้นแหละ
แล้วนะ
แล้วหนูจะทำอะไรในเมื่อเขาอ่ะ
เออหนูจะทักทายเซฮายเหรอ
เขาก็รู้สึกว่าหนูเป็นธาตุเป็นอากาศอยู่แล้ว
มันก็จบกันไม่ดีเท่าไหร่อะค่ะพี่
แล้วอยากไงอยากอยาก
ยังไงอยากจะคุยดี
อยากเดินสวนแบบชนะอย่างเงี้ยเหรอหรือไงหรืออยากคุยดีหรืออยากไง
ไม่ ไม่ ไม่ได้อยากคุยกันคือแบบ เราก็ไม่อยากให้มันกระทบกับงานเพราะด้วยตำแหน่งหน้าที่งานของหนูด้วย
อ่า อ่า
หนูกับแฟนต้องทำงานร่วมกันหรือแค่แค่ just เดินผ่านกันหรือว่าเราต้องทำในแบบทีมเดียวกันหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่ด้วยเนื้องานและหลายๆอย่างคือเราต้องมีการคุยงานกันด้วย
อ่า
มีการเจอหน้ากัน
ก็ต้อง
เป็นพี่พี่ย้ายนะไม่รู้เป็นพี่พี่ย้ายนะ
ก็คุยเฉพาะงานนะเออแล้วย้ายได้ไหมล่ะ
ถ้ามันไม่ไหวก็ย้ายอ่ะต่างคนต่างไปดีกว่ามันก็ยังมีความกระอักกระอ่วนแหละในในช่วงเนี้ยเอ่อ่ถ้าเอา
อืม ใช
อืม
งี้สำหรับพี่ที่เคยอยู่บริษัทที่มันต้องนั่งเจอกันอย่างเงี้ยนะออฟฟิศอย่างเงี้ยนะ
อืม
คือถ้ามันทนได้กับความกระอักกระอ่วนก็ทนไปสักพัก มาดูซิจะเป็นยังไงหรือหรือจะออกก็ไม่แปลก ก็ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่การเริ่มต้นชีวิตใหม่คนเราบางทีมันก็ต้องล้างไพ่เหมือนกัน
เออ
เออบางทีแม่ก็อาจจะต้องแบบไม่เจออ่ะ
ใช่ไหม
ก็เขาถึงบอกอย่า
บางที
เออ
เอาแฟนในที่ทำงานเดียวกันเวลาเลิกกัน
อ่ามันอย่างเงี้ยแหละนี่แหละสิ่งที่ต้องเจอเพราะฉะนั้นถ้าเลิกถ้าถ้าย้ายได้ก็ย้ายได้อืม
แต่ว่า อืม แต่ถ้าหวานเลือกจะทาง professional ก็ต้องมืออาชีพอ่ะก็ต้อง go on อ่ะก็คือคุย
อืม ใช่ก็นิ่งๆก็แค่นั้นเอง
ก็คือคุยแค่งานอ่ะจากนั้นหนูก็ไม่ต้องไปสนใจหนูคุยแค่งานจริงๆคุยกันเนื้องานก็ไม่ต้องมีอารมณ์อะไรใน
ใช่ใช่ใช่
แล้วดูเหมือนผู้ชายอ่ะไม่ได้อะไรกับหวานด้วยนะ
นั้น ใช่เหมือนผู้ชายกับหวานตอนนี้เขาก็คือ
อืม
treat หวานเป็นแค่คนในที่ทำงานแล้วอ่ะไม่ใช่เมียเขาอ่ะ
ใช่
อืม
ใช่ทำนิ่งๆไปก็เหมือนที่ทำมานี่แหละไม่มีอะไรซับซ้อนกว่านั้นนะจริงๆแล้วอ่ะ
โอ
<chuckles> ใช่
้
เออ
อืมแล้วก็น่าละไป
อย่าไปทางนั้นนะหวานนะ
อืม
ค่ะ
อืม
จ้านะ
ก็ถ้าคำแนะนำของพี่ก็คือ
อืมว่าไง
ให้มึงรู้ว่ามึงไม่ได้มีค่าขนาดที่กูจดจำขนาดนั้นจ้ะ
ใช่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 
กูก็แค่เดินผ่านแล้วก็มึงก็คือธาตุคืออากาศเหมือนกัน
อืม
อืม
แล้วก็ถ้าคุยเรื่องงานกูคุยได้นะเพราะมึงไม่ได้มีค่าขนาดที่กูจะต้องหลบหลีก
อืม อืม
เขาต้องอายนะ
มึงคนที่อายคือมึงค่ะ
อืม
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 แล้วถ้าพูดเรื่องเก่าๆให้ถอดรองเท้าแล้วตบปากมัน
อ่า
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ